สวัสดีครับผมวันที่ทำคลิปวันนี้ก็คือวันที่แปดนะครับเดือนมิถุนายน ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับคลิปนี้อัปเดตให้ชมกับแปลงปลูกมันสำปะหลังที่มีอายุ สาม เดือนกับอีก สี่ วันนะครับมันสำปะหลังแปลงนี้ปลูกเมื่อวันที่ สี่ เดือนมีนาคมปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านไป สาม เดือนกับอีก สี่ วัน ผลก็เป็นอย่างที่เห็นครับได้มาตรฐานความสูงนะครับและก็ความสมบูรณ์ของลำต้นเป็นโซนที่ปลูกหน้าแล้งนะครับความสูงเฉลี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรถึง สองเมตรยี่สิบ นะครับ ก็มีสายพันธุ์พวงเพชรแล้วก็แขกดำพวงเพชรจะอยู่ด้านบนส่วนแขกดำจะอยู่ด้านล่างนะครับเป็นสายพันธุ์หนักทั้งคู่เลย ระยะห่างระหว่างต้นที่ใช้ตอนนั้นก็คือ เก้าสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตรนะครับ เป็นการวางระบบน้ำหยด ด้วยท่อ พี อี นะครับ ส่วนที่เห็นขาวๆเนี่ยที่โรยรอบโคนต้นก็คือขี้เถ้าจากเตาถ่านนะครับเป็นสูตรระเบิดหัว ที่ผมเพิ่งใช้ปีนี้นะครับเพราะว่าขี้เถ้าเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงแล้วก็มีความเป็นด่างนิดนึง ช่วยปรับสภาพดินได้ด้วยมีธาตุอาหารอย่างอื่นเสริมเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะ โรยช่วงหน้าฝนนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนพอดีเพื่อให้น้ำฝนเนี่ยชะล้างเอาธาตุอาหารสารอาหารต่างๆที่มีในขี้เถ้าเนี่ยเซาะลงโคนต้นมันสำปะหลังที่มีรอยแตกเพราะว่ากำลังสร้างหัวนั่นเองครับส่วนระยะห่างระหว่างแถวเนี่ยที่ผมใช้ตอนนั้นก็คือ เมตรยี่สิบถึงเมตรสามสิบนะครับ เพราะว่ารถไถเนี่ย กะไม่ได้ แต่ โดยเฉลี่ยแล้วก็เมตรยี่สิบขึ้นไปนะครับก็จัดการเรื่องวัชพืชเพิ่งถอนวัชพืชเสร็จเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งเอากิ่ง ที่สามออกเพราะว่ามันทึบเกินไปจัดระยะให้แสงสามารถส่องถึงพื้นได้ไม่ทึบเกินไปนะครับเพราะว่า หนึ่งละป้องกันเรื่องรากเน่าโคนเน่าด้วยนะครับสองก็คือให้มีการสังเคราะห์แสงที่สมบูรณ์อันนี้ก็เพิ่งถอนวัชพืชไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้โล่งโปร่งแสงส่องผ่านถึงพื้นได้อย่างที่บอกไปมีการไถกลบด้วยปุ๋ยคอกมีการเตรียมดินที่ดีนะครับ แล้วก็มีพันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่งปนมาด้วยนะครับก็คือมีสายพันธุ์ระยองปนมาด้วย ก็ถือว่าได้มาตรฐานการเจริญเติบโตครับสำหรับมันสำปะหลังอายุ สาม เดือนก็สูงประมาณนี้ บางสวนอาจจะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสอง เมตรแต่ในสวนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสอง เมตรกว่านะครับบางจุดเนี่ยก็จะเหลือวัชพืชไว้นะครับเพราะว่าถอนเฉพาะรอบโคนต้นก็จะกำจัดด้วย ยูเรียนะครับยูเรียผสมกับ น้ำส้มสายชูประมาณนี้แหละหรือไม่ก็เอาเครื่องตัดขนาดเล็กเครื่องตัดหญ้าที่ใช้แบตเนี่ยเดินเข้าตัดเอานะครับส่วนในช่วงนี้จะดูแลอย่างไรต่อก็คุมวัชพืชได้แล้วก็จบครับแล้วก็ตัดแต่งกิ่งให้เหลือสัก สองถึงสาม ต้นแต่ต้องดูว่ามันทึบเกินไปหรือเปล่านะครับที่สำคัญเนี่ยให้แสงส่องถึงพื้นได้ก็จะมีการลงหัวที่ดีแปลงนี้ที่จริงแล้วน้ำท่วมทุกปีนะครับน้ำพัดมาทุกปีแต่ในช่วงเดือนตุลาคมก็จะมีการบริหารจัดการอีก รูปแบบหนึ่งนะครับก็คือจะตัดต้นออกในโซนที่น้ำไหลผ่าน เพื่อจะป้องกัน น้ำพัดไป แล้วก็กำลังทำน้ำหมักสูตรไตรโคโรมานะครับขยายไตรโคโรมาเพื่อมาฉีดพ่นลงดิน เดี๋ยวคงได้อัปเดตให้ชม กับมันสำปะหลังแปลงทดลองหนึ่งไร่สิบตัน จะเป็นอย่างไร ถือว่าอัปเดตให้ชมสำหรับ เอฟ ซี ที่ปลูกมันสำปะหลังสวัสดีครับผม